ใช่
Subscribe, like, share, click the bell.
ใช่ ใช่
เติมน้ำ
ร้านที่3ร้านพี่หมวย ขายหมากขายพลู
ขายดินค่ะขายดินค่ะ
อันนี้ดินเหรอคนกินดิน ดินก็มีขายนะครับดินโปร่งสั่งพี่หมวยได้เจ้าของร้าน ใครท้อง <laughs> กินดิน ชมผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์ ชอบลายไหนถามยายได้นะครับ สวยเลย คุณยายขายไหมเนี่ย คุณยายไปตะกุกไปไหนอะทำบุญกฐินเหรอ ยายไม่มา เมื่อวานมาบอกวันนี้ไม่มา คุณยายเท่าไหร่เนี่ย 1,600เนาะ 1,600ชมผ้าไหม ชมบรรยากาศ มีหมากมีพลู อันนี้ดินโปร่งดินให้คนท้องกินนะครับดิน ขายดินด้วย ขายดีไหมครับ ขายดีลอตเตอรี่ ขายดีไหมพี่หมวย มีอะไรให้ชมของใหม่ของเก่า
ได้อยู่ ของใหม่ก็มีของเก่าก็มี
ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีดูอะไรดีเนาะนี่
มันจะมีตัว
ไหนมีอะไรอยากขายมาโชว์เท่าไหร่พี่
อันนี้1,600
1,600เนาะลายอะไรเขาเรียกลายอะไรพี่
จะมัดหมี่ อันนี้ลายดอกไม้
ลายดอกไม้เอามาอีกมาไหนอีก ลายสวยแท้ นี่ลายอะไรพี่
อันนี้ มันประยุกต์น่ะมันเป็นลายประยุกต์
ยายประยุกต์เนาะ
ผ้ามัดหมี่จ้ะสารกระทบ
เท่าไหร่พี่
เหมือนกัน1,600เหมือนกัน
1,600เนาะ
จ้ะ
ลายทองทองอ่ะ นั่นน่ะมือเกี้ยนั่นแหละ
อันนี้เป็นลายเป็นสลัด
มาจากไหนเนี่ย
นี่บ้านสวาย
สวายเหรอ
จ้า
ปล่อยเท่าไหร่พี่
นี่35
35เนาะกี่ตะกอ
หกตะกอ
6เหรอ
ลายพริกไทย
ลายอะไรนะ
พริกไทย
ลายพริกไทยโอ้ยสวยสวย
ลูกดอกพริกไทย
สวยอีกแบบ
ร้อยหวายสีม่วงลายพระ
ลายอะไรพี่
อันนี้ร้อยหวาย
ร้อยหวาย
จ้า
ลายเล็กๆสวยสวย
ดอกพริกไทยเหมือนกัน
เท่าไหร่นะ
3,500
3,500เอาไหนอีกเอามาดูหน่อย สะท้อนแสง อยู่ฝั่งนี้มันสะท้อนแสงนี่ได้หน่อย ลายอะไรพี่
อันนี้กัดรับ
เท่าไหร่
มะเขือ35
ดอกมะเขือ35
จ้า
6ตะกอ
หกตะกอ
สวยสวยสวยเอาอีกพื้นต่อไป มีเยอะ
ตัวนี้จะเป็นหน้านาง
หน้านาง เท่าไหร่พี่
อันนี้2,000
2,000ถ้วนเนาะ
จาก2,000ถ้วนอันนี้
โอเค
ไม่ได้นาง ตัวนี้จะมี อันนี้25
25เนาะ
ค่ะ
ลายอะไรพี่
ที่อะไรนะ ที่พญานาคเมื่อกี้นะที่เรียกอะไรเนี่ย เรียกลายไม่ถูกลายมันเยอะจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะ <laughs> ฝากเบอร์โทรหน่อยพอแล้ว
<laughs> จ้า
เดี๋ยวมาดูใหม่ <laughs> มีให้ดูเบอร์โทรไลน์พี่หมวย
089
089
581
581
5989
5989พี่หมวยตลาดใหญ่เนาะติดกับหอนาฬิกาจะได้ผืนไหนก็
แวะมาชม
มาชมเอาโทรเอา
จ้ะ
นี่ล่ะอะไรเนี่ย
อันนี้สีธรรมชาติร้อยหวาย
แพงไหมสีธรรมชาติเนี่ย
27
27เอง
จ้ะ
โอเคขอบคุณนะครับมาชมผ้าไหมสุรินทร์ไม่ได้มานาน3 อาทิตย์แล้วมั้ง
ไม่ถึงหรอก
<laughs>
2
ฝนมันตกพอดีไม่อยากจะไปไหนพี่หมวย
นั่นแหละแต่พี่อยู่ไม่ได้
ตกมัน ไม่อยากจะไปไหนแล้วไม่อยากออกไป
ฝนตกไม่ได้ออกผ้าไหมก็ต้องออกหมากเพราะหมากมัน
อ๋อ
ต้องตลอด
อ๋อกลัวมันชื้นนะเนาะกลัวมันชื้น
จ้ะ
ไม่อยากออกไปไหนเอาชมบรรยากาศตลาดผ้าไหมสุรินทร์
ช่วงนี้ก็พอเริ่มคึกคัก พอช่วง
อ๋อได้เนาะ
จ้ะพอช่วงหน้างานก็
ครับ
อันนี้มันจะถึงกฐินไง
อ๋อกฐิน
กฐิน พอกฐินก็เริ่มพอขายได้
อ๋อ
แต่ของมันขึ้นแล้วแหละผ้าไหมเริ่มขึ้นแล้ว
อ๋อ
กิโลละ200แล้วไหมมา
ใช่ใช่
ไหมก็ขึ้น
ความต้องการเยอะมันก็ขึ้นเหมือนตลาดหุ้นนั่นเนาะ
นั่นแหละไม่ใช่มันช่วงงานไง
<laughs> งานเยอะคนต้องการเยอะ
ช่วงงานเยอะคนก็ต้องการเยอะ
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณครับพี่หมวย
จ้า
ใช่
Subscribe, like,
<laughs>
share, click the bell.
ใช่ ใจเอ๋